วันนี้เราอยู่กันที่ Book Friend สาขา อีสต์วิลล์ ครับ การ์ตูนมังงะออกใหม่ครับ เอ็ม เอฟ Ghost เล่มเจ็ด ขีดรักเติมหัวใจ ให้ใหญ่บรรณาธิการ อันนี้น่าจะเป็นการ์ตูนผู้หญิงนะครับ เส้นทางชีวิตลิขิตหัวใจ อันนี้สนุกนะครับ เล่มเจ็ดแล้ว น่าสนใจมากๆเลยเรื่องนี้ฮะ คุณทาจิบานะนะครับ น่ารักมากๆนะครับ จอมมาร มาโอ Sanctuary นะครับ Sanctuary เล่มสิบนะครับ ซากุระซ่อนพิษ ไดนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ดาบพิฆาตอสูร fan art เล่มสองนะฮะ นี่ มาใหม่ มาใหม่นะครับ เราไปดูกันว่าในร้านมีอะไรบ้างนะครับ Book Friend Central Festival Eastville ครับผมก่อนเราจะเข้ารายการนะครับ ช่วงนี้นะครับ ช่อง ยูทูบ ดอท คอม สแลช JOOKKUI Channel นะครับ วันจันทร์ผมจะทำการ์ดเมจิกนะครับ วันอังคารจะรีวิวมังงะและพาเที่ยวนะครับ วันพุธทำทุกอย่างเกี่ยวกับกับเกมนะฮะ วันพฤหัสเป็นเลโก้จีน วันศุกร์ทามิยามินิโฟวิว เสาร์อาทิตย์นี่อาจจะพักหรืออาจจะมีตอนพิเศษนะครับ ส่วนรายการทำอาหารหิวดึกจะมาตามสะดวกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ intro มา JOOKKUI Channel ภูมิใจเสนออ่าสวัสดีนะครับ เราอยู่ที่ชั้นสองของ Central Festival Eastville นะครับ ร้านหนังสือ Book Friend ฮะ สาขา Eastville นะครับ นี่ฮะ อยู่ตรงมุมนี้เลยครับ ร้านหนังสือ Book Friend นะฮะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวกันนะครับ นี่ฮะ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ One Piece นะครับ มีทุกเล่ม น่าจะครบเลยนะครับ มหาเวทผนึกมารนะฮะ ดูจากคร่าวๆแล้วรู้สึกจะขาดเล่มสามนะฮะ ที่เหลือก็นะครับ เยอะอยู่ Spy Family นะครับ นี่ ดาบพิฆาตอสูรก็มีฮะ One Piece นี่เยอะมากเลยนะครับ ใครขาดเล่มไหนมาดูได้เลยนะครับ คิดว่ามีเยอะและน่าจะครบนะครับ น่าจะครบอยู่ ลองมาเลือกหาดูนะครับ เพราะว่ามีเยอะมากเลย เฉพาะแค่ One Piece อย่างเดียวเนี่ย กินเนื้อที่ไปทั้งชั้นเลยนะครับ ดาบพิฆาตอสูรก็มีนะครับ อันนี้ Stampede ครับผมมาดูกันได้เยอะนะครับ เยอะหลายเล่มหลายแบบนะครับ ดาบพิฆาตอสูรนี่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับใครขาดเล่มไหนก็มาดูได้ นะฮะมีหลายเล่มอยู่นะครับอันนี้ เล่ม ยี่สิบสามฮะเล่มจบอ่าของ การ์ตูนมังงะนะครับนี่ อันนี้ฮะเล่มใหญ่เล่มหนาเลย อ่านะครับ อันนี้ฮะ ไคจู number eight นะครับไคจูหมายเลขแปดนะฮะเล่มหนึ่งปกแดงนะฮะ เล่มสองฮะปกฟ้าฟ้าเขียวๆ แล้วก็เล่มสามปกสีเหลืองนะครับเล่มละเก้าสิบห้าบาทแล้วก็มีส่วนลดให้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มหาเวทผนึกมารนะฮะ นี่ครับมีถึงเล่มสิบหกเลย ด้านในครับผม อีกเพียบเลยครับเนี่ยฮะฝั่งนี้นะครับนี่ ด้านบนก็จะมีซามูไรพเนจรนะฮะ เรื่องนี้ก็น่าสนใจนะฮะ สุขาวดีอเวจีก็มีนะครับนี่ ฮานาโกะคุงครับ เทพมารมักจัง น่ารักดีครับไม่น่าเป็นเทพมารได้เลย <laughs> นะครับ อ่าเกิดใหม่ เลี้ยงสลามต่างโลกนะฮะจอมมารฮะจอมมารนี่ลูกสาวนะครับ โกลเด้นคามุยนะฮะนี่ แอคเอจก็มีครบนะฮะครบ ถึงเล่มสิบ หนังสือการ์ตูนอัดแน่นเลยฮะ มีหลายเรื่องอ่า ด้านล่างฮะรักพิมพ์ก็มีนะครับ กาชาไม่เกลือนะครับสาวแก้วเมืองเหนือ ความลับสาวน้อยนะครับติดตามใต้แอบโหดโหวดมรณะนะครับ คุณชิกิโมริ อ่าของพี่เน็ตเราก็มีฮะ เอ็น อี ดี เกิดใหม่ต่างโลกเพื่อนผมน่ารักโคกเลยครับนะฮะดราก้อนบอลซูเปอร์ฮะเรื่องนี้สนุกนะฮะเริ่มสนุกแล้ว นะครับ วิบูลก็มีเมกมิกซ์เล่มสิบหกนะครับดังโงะก็มาโตเกียวรีเวนเจอร์ฮะมีครับเล่มหนึ่งเล่มสองปกใหม่ นะครับปกขาวแล้วนะครับก่อนหน้านี้เป็นปกดำ หนึ่งร้อยสามสิบบาทแล้วครับ เปลี่ยนกระดาษแล้วเรียบร้อยฮะเล่มสี่สิบเอ็ดเล่มสิบโคนันเก้าสิบแปดแล้วก็ เนี่ยครับโตเกียวรีเวนเจอร์เล่มสิบแปดนะฮะล่าสุด ได้รับความนิยมอย่างมากโตเกียวรีเวนเจอร์ครับผม นี่ฮะดังโงะดังโงะเรื่องอะไร นะครับโลก โลกนี้โลกหน้าอ่าข้าก็เป็นพระเจ้านะครับ นี้ ยุ่งนักหนาเลขาพญายมอ่าโอเคฮะ ด้านหลังครับ นี่ฮะแถวนี้โอ้โห ด็อกเตอร์สโตน เพียบอยู่เพียบอยู่นะฮะ Black Clover ไดเนอร์รินเนะก็มานะฮะ แถวตัดมาฮะอาจิน ดาวตลกฟ้าประทานเล่มยี่สิบอ่านะฮะ อาจินเนี่ยขัดเล่มหนึ่งกับสองไปฮะที่เหลือครบ ยูรากิโจก็มาฮะ นี่ พลิกกลยุทธ์ สุดยอดนายอสังหาเล่มหนึ่งเล่มสองฮะสนุกสนุกเรื่องนี้สนุกนะครับ ยายเชียร์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฮะเล่มหนึ่งเล่มสอง อ่านะครับอันนี้ฮะอันนี้ก็สนุกใช้ได้นะครับ รักครั้งแรกของหนุ่มสาวหัวเก่า น่ารักดีครับเรื่องนี้สองเล่มจบ นี่ฮะนักเรียนพี่เลี้ยงเด็กก็น่ารักดีฮะ ไปดูอนิเมะมาแล้วนะครับ โฮริมิยะฮะ โฮริมิยะ ตอนนี้มาถึงเล่ม เท่าไหร่สิบห้าเหรอสิบห้าแล้วไหม นะครับแผนลับดับศัตรูรันมหาฟฮะพิมพ์ใหม่ถึงเล่มสี่แล้ว นะครับเล่มหนามากนะครับ Book Friend ครับผมนี่ป้ายเบอร์เริ่มเลย Book Friend สวยมาก นะครับ Kingdom ก็มีฮะ คือมีทุกเรื่องอะครับค่อนข้างครบค่อนข้างเยอะนะครับก็มาดูกันได้สำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆ เซ็นทรัล เฟสติวัลอีสต์วิลล์เลียบด่วนนะฮะเลียบด่วน อ่าอิโต้นักเตะเลือดกังฟูฮะพิมพ์ใหม่เล่มหนานะครับเรื่องนี้ก็ น่าสนใจน่าเก็บสะสมนะครับเรื่องนี้ก็นี่ฮะ สายเลือดวิปริตเล่มหนึ่งนะครับรอเล่มสองอยู่ นะครับเป็นคนเป็นนักวาดที่มีชื่อเสียงฮะอาจารย์คนวาดเนี่ยวาดมาหลายเรื่องครับจะเรื่องเกี่ยวกับจิตๆหน่อย นะครับนี่อิโต้เล่มสิบถึงเล่มสิบเจ็ดแล้วนะครับอาร์มถึงเล่มเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าครบฮะ นี่ประสิทธิ์ครับผมแซงแซงจูรี่นะครับขัดหนึ่ง สอง สามแต่ว่าผมมีหมดแล้วนะครับ อ่า ซามูไรพเนจรฮะพิมพ์ใหม่อีกอีกรอบหนึ่งผมมีพิมพ์เก่าแล้ว นะครับได นี่ การผจญภัยของไดนะครับ วอสไมเคิลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กันสึนะครับ สามสิบหก อ่า เนี่ยครับเรื่องนี้เคยรีวิวไปแล้วสวยสยองนะครับ สนุกดีครับ อ่าผมซื้อยกชุดมาแล้วสวยสยองนะครับในงานหนังสือ Kingdom ฮะถึงห้าสิบเก้า ไฮคิว เยอะมากนะครับเยอะมาก ถามว่า My Hero Academia มีไหมมีครับเนี่ยฮะ เข้าใจว่ามีครบทุกเล่มนะครับถึงเล่มสามสิบกันเลยทีเดียวนะครับนี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับแล้วก็ภาควิจิลันเต้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอ่านะครับ Trace ก็มา เอ็ม เอฟ Ghost ฮะเป็นภาคต่อของทาคุมินะครับ Initial D นั่นเอง เป็นลูกศิษย์ทาคุมิฮะนิยายก็มี นะครับนิยายก็มีอันนี้ มุม ออกใหม่ฮะ ขีดรักเติมหัวใจให้ใหญ่บรรณาธิการ เส้นทางชีวิตลิขิตหัวใจเรื่องนี้สนุกสสนุกนะครับสนุกมากสนุกมาก คุณทาจิบานะฮะเป็นนักวิ่งแล้วก็ มีความรัก นะครับอ่า ลูกจอมมารมาโอนะครับแซงจูรี่เล่มสิบซากุระซ่อนพิษไดเล่มสี่แล้ว ดาบพิฆาตอสูรฮะแฟนอาร์ตเล่มสอง สวยมากสวยงามมากๆนะครับ นี่ฮะนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับเป็นแบบรวดเร็วนะฮะโอเคสำหรับวันนี้นะฮะต้องขอลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ฮะ Book Friend Central Festival Eastville นะครับ ครั้งหน้าเราจะไปกันที่ไหนฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับการถ่ายทำครั้งนี้นะครับได้ขออนุญาตพนักงานที่ร้านมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ได้ซื้อหนังสือการ์ตูนที่ร้านมาแล้วเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่านะครับเล่มแรกนะครับ ชีวิตใหม่ในโลกต่างมิติ เดี๋ยวก่อนเอาใหม่ยาวมากนะครับฉันถูกลิขิตให้เลี้ยงลูกจอมมารทั้งสิบ ชีวิตใหม่ในโอ้โหยาวมากเอาใหม่ชีวิตใหม่ในโลกต่างมิติของฉันถูกลิขิตให้เลี้ยงลูกจอมมารทั้งสิบยาวมากนะครับ เส้นทางชีวิตลิขิตหัวใจเล่มเจ็ด นะครับ มาโอหารสู้พลิกชะตาอาถรรพ์ แซงจูรี่เล่มสิบครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ JOOKKUI Channel ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ